วันนี้มาปะแป้งกันค่ะ นี่หน้ากล่อง มาแกะไม่ออกอ่ะ โอ้ โอ้ ใช้ฟันดีกว่าอ่ะอ่ะอ่ะแกะไม่ออก อ่ะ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  ไม่ออก หยุด เปิดมาแล้วได้แล้ว ปะแป้งลงไป ทั่วทั่ว ทั่วมากโอ้ โชว์โชว์โชว์ ปะแป้งแล้วก็ปิด เปิดใหม่ เก้า นี่ขอมันเดิมเอาใส่หัว อ้าว